dembele สมควรคว้า ballondor หากได้แชมป์สโมสรโลก แกเรตเบล อดีตปีกความเร็วสูงของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้กล่าวผ่านสื่ออย่าง ESPN ถึงการคว้า ballondor ในปีนี้ โดยมองว่าอุสมัน dembele นั้น คือหนึ่งในนักเตะที่แกเรตเบลเรียกว่าสมควรได้ ballondor ไปครอง เพราะเขาสามารถคว้าถ้วยรางวัลในประเทศได้ทั้งหมด และรวมถึงถ้วยบิ๊กเอระดับสโมสร อย่าง uefa championsleague อีกด้วย ใช่เลย ผมคิดแบบนั้นนะ dembele คือตัวเต็งที่จะคว้า ballondor ผมว่านะ ถ้าคุณดูว่าในตอนนี้ PSG คว้าแชมป์อะไรมาบ้าง ผมคิดว่าแน่นอนว่าทุกคนจะพูดถึงเรื่องนี้ แต่ผมคิดว่าหากคุณเอาชนะถ้วยรางวัลเหล่านี้มาได้ คุณได้แชมป์ UCL มา แถมพวกเขายังได้ 3 แชมป์ในประเทศอีกต่างหาก หากพวกเขาได้แชมป์ clubworldcup มาอีกใบ มันก็คงมองหาคนอื่นได้ยากแล้วแหละ การที่ dembele เปลี่ยนทีม มันทำให้ทีมสามารถกวาดถ้วยรางวัลแบบในฤดูกาลนี้มาได้ทั้งหมด มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ถ้าเอาตามความคิดของผมนะ อุสมัน dembele เหมาะสมที่จะได้รางวัลนี้ อย่างไรก็ตาม dembele ยังเหลือถ้วยให้คว้าอีกหนึ่งใบ คือ FIFA clubworldcup นัดชิงชนะเลิศที่ต้องเจอกับเชลซีในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ถ้า dembele ได้แชมป์รายการนี้อีก คงไม่ต้องมีอะไรมาอธิบายกับการคว้า ballondor อีกแล้ว